สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวตัวละครแซนเดอร์นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มรีวิวเนี่ยผมขอพูดอะไรนิดนึงก่อนนะ ก็คือ จากคลิปเก่าๆที่ผมลงไปเนาะก็มีคนมาคอมเมนต์นะครับ ว่าอยากจะให้ผมทำตัวนั้นเพิ่มทำตัวนี้เพิ่มนะครับ แล้วก็มีคนบอกว่า <laughs> อยากจะให้ผมรีวิวทุกตัวละครในเกม <laughs> ผมคงจะต้องเปิดกาชาแบบหืดขึ้นคอเลยนะ ถ้าต้องมีทุกตัวในเกมเลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณจริง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่ผมเว้นช่วงไปเนี่ยก็คือผมรอ เปิดได้อาร์เมดก่อนนะครับ ผมอยากจะรีวิวอาร์เมดแต่บังเอิญว่าผมยังเปิดไม่ได้อาร์เมดสักที คือตั้งใจว่าแบบถ้าเปิดได้แล้วก็จะทำของให้มันตันๆฟูๆไปเลยแล้วก็มารีวิวทีเดียวนะครับ แต่ปรากฏว่าผมยังเปิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็เลยมารีวิวแซนเดอร์ก่อนนะครับ ใครอยากได้รีวิวอาร์เมดเนี่ยเดี๋ยวรอผมเปิดได้ก่อนนะ หรือถ้าจะเอารีวิวสั้นๆไปนะ แบบคนที่ยังเปิดไม่ได้แล้วกันนะ อ่านจาก skill เอานะครับ ก็อาจจะใส่เป็นเซต speed นะครับอันดับหนึ่งเลย หรือว่าจะใส่เป็นเซตลด cooldown ก็ได้ แต่ผมว่า cooldown มันก็ค่อนข้างไวอยู่แล้ว จริงๆใส่ speed ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ เซตที่เพิ่มอัตราการ heal แต่ผมว่ามันไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ ผมดูแล้วว่ามันก็ heal โอเคอยู่นะครับ ก็ลองดูแล้วกันแต่ผมเชียร์ speed นะครับ แล้วก็ใส่คู่กับเซตโต้กลับ หรือเซตเพิ่ม max เลือด เซตที่เติมเกราะเลือดให้เพื่อน เมื่อเริ่มสู้ แล้วก็ถ้า PVP ก็อาจจะเป็นเซต immune ก็ได้ครับ แต่ผมมองว่ามันเป็นตัว PVE มากกว่านะ ไม่ค่อยได้ใช้หรอก PVP ผมว่ามันเป็นเทพเทพ sup ใน PVE เลยแหละนะครับตกฟาฟเนียเนี่ยผมว่าเป็น sup ที่ดีที่สุดในการลงฟาฟเนีย สรุปก็คือมันเอาไว้ลงฟาฟเนียกับลงหอชั้นที่มอนลด max เลือดเราครับนะครับโอเคเอารีวิวสั้นๆไปเท่านี้ก่อน เรามาดูหัวข้อนี้นะครับ <laughs> คลิปนี้เป็นแซนเดอร์นะครับโอเคเราไม่ได้รีวิวอาร์เมดนะ เรามารีวิวแซนเดอร์นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มดู skill กันเลยครับ skill ที่ 1 เป็น skill โจมตี 1 เป้านะครับ ความแรง 70%ของพลังโจมตี แล้วก็บวกไปอีก 0.33%ของพลังโจมตีต่อ speed 1 แต้มของ speed ของแซนเดอร์นะครับแล้วก็มีโอกาส 75%ที่จะลด AP เป้าหมายลง 30%อันนี้เนี่ยขออธิบายนิดนึงนะครับ คือ skill ของแซนเดอร์นะครับ มันแรงตามพลังโจมตีกับ speed ถูกไหมแล้วไอ้ 0.33%ของพลังโจมตีต่อ speed 1แต้มมันคือยังไงครับ มันก็คือสมมุติอธิบายยกตัวอย่างง่ายๆนะ ถ้าแซนเดอร์ speed 1 มันจะแรงขึ้น 0.33%ของพลังโจมตี ถ้ามัน speed 10 ก็จะแรงขึ้น 3.3%ของพลังโจมตี ถ้ามัน speed 100 ก็จะแรงขึ้น 33%ของพลังโจมตีนะครับ แล้วถ้าแซนเดอร์เนี่ย speed 200 ก็จะแรงขึ้น 66%ของพลังโจมตี เริ่ม get ไหมเริ่ม get ยังนะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแซนเดอร์เนี่ยตีแรงตาม speed ด้วยนะครับ ก็จะต้องทำ speed สูงๆ ต่อมามาดู skill 2ครับ skill 2ก็โจมตี 1 เป้าหมายเหมือนกันครับ แรง 180%ของพลังโจมตีนะครับ แล้วก็บวกกับ 0.33% ของพลังโจมตีต่อ speed 1แต้มเหมือนกันนะครับ เหมือน skill 1เลย แล้วก็มีโอกาส 100% ที่จะทำให้ติดลด speed 2 turn แล้วก็ถ้า skill นี้เนี่ยติดครินะครับแซนเดอร์จะได้รับ buff เพิ่ม speed 30% 2 turn cooldown 3 turn ถ้าอัพเต็ม skill นี้นะครับ skill นี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามันเหมือน skill 1เลยก็คือแรงตาม speed คิดเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลย ต่อไปมาดู skill 3ครับ skill 3จะโจมตี 1 เป้าหมาย 3 ครั้งนะครับ 3 ครั้งนะ แล้วแต่ละครั้งนะครับจะทำ damage 60% ของพลังโจมตีบวก 0.33% ของพลังโจมตีต่อ speed 1 แต้ม เหมือน skill 1 skill 2 ก็คือ 3 skill มันเหมือนกันหมดเลยนะครับก็คือตีแรงตาม speed นะ speed เยอะก็คือเอาไปคำนวณพลังโจมตีเยอะขึ้นนะครับผม แล้วก็ที่มันเขียนว่า 60%เนี่ย อันนี้คือผมอัพเต็มแล้วแต่ละ hit อะ 60% 3 hit 3 hit อะก็คือ 180% ถูกป่ะ และไอ้ที่บวก 0.33 เนี่ยก็คิด 3 ครั้งเหมือนกันนะครับคิด 3 ครั้งเหมือนกัน แล้วก็ skill นี้มีโอกาส 50% นะครับที่จะลด AP เป้าหมายลง 30% แล้วก็มันตี 3 ครั้งใช่ไหม ครั้งสุดท้ายอ่ะจะมีโอกาสทำให้ติด stun 1 turn ซึ่ง skill เนี่ยมันไม่ได้เขียนว่ามีโอกาสติด stun กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เวลามันไม่ได้เขียนเนี่ยผมเข้าใจว่ามันติด 100% นะครับ แต่ว่าติด 100% เนี่ย คือมันไม่ใช่ว่าใช้แล้วติดแน่นอนนะ มันยังคำนวณความแม่นยำกับต้านทานอยู่นะครับ ยังคำนวณ 2 อย่างนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าใช้ไปแล้วจะติด 100% แล้วก็ skill นี้นะครับ ถ้าอัพเต็มก็จะเหลือ cooldown 3 turn สรุปก็คือนะครับ skill ของแซนเดอร์นะครับ มันเป็น skill เดี่ยวหมดเลยนะครับ เป็น skill เดี่ยวหมดเลย หน้าที่ของแซนเดอร์นะครับ คือทำหน้าที่ลด AP ของศัตรูครับ แล้วก็ทำหน้าที่เป็น damage เดี่ยวนะครับ จะสังเกตว่าทั้ง skill 1 skill 3เนี่ยลด AP ทั้งคู่ทำให้มอนเนี่ยไม่ได้เข้า turn นะครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเข้า turn ช้าลง แล้วก็ skill 2เนี่ยยังลด speed อีกนะครับ ก็ยิ่งทำให้ฝ่ายตรงข้ามเข้า turn ช้าลงยิ่งกว่าเดิม เหมาะที่จะเล่นกับทีม speed ทีม CC ทีมลด AP นะครับ แต่จะไม่เหมาะกับการเล่นในทีมถึกนะครับผม แต่อย่างก็ตามเนี่ยแซนเดอร์เนี่ยมันลงได้ทุก content อย่างเช่นใครที่เล่นใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ตั้งใจว่าจะผ่านเนื้อเรื่องให้ได้ก่อนนะครับ ก็สามารถปั้นแซนเดอร์ได้ เพราะว่ามันลด AP นะครับ มันลด AP ทั้ง stun ทั้งลด speed นะครับ แล้วแถมยังมี damage ในตัวด้วยนะ ก็ไล่เก็บทีละตัวได้ มันอาจจะไม่ได้ลด AP หมู่หรือ stun หมู่แช่แข็งหมู่เหมือนบางตัวละคร แต่ตัวละครพวกนั้นน่ะมันจะไม่มี damage ไง แต่ว่าแซนเดอร์เนี่ยมันมี damage นะครับมันมี damage ด้วยแล้วก็มี CC ด้วยนะครับลด AP แต่ว่าข้อเสียคือมันตีเดี่ยวนะครับ แต่ว่าอันนั้นก็มากมากพอที่จะทำให้เราปั้นแซนเดอร์แล้วอะนะครับ แล้วนอกจากนี้ Leader Skill ของมันนะครับ ก็ยังเป็นการเพิ่ม speed 25%ให้กับทั้งทีมนะครับ เมื่อเราลงโหมดฟาร์ม relic นะครับ หรือว่าหาแผ่นเสียงนะครับ ก็สามารถเอาแซนเดอร์ไปใช้ใน การฟาร์ม relic ได้นะครับ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยจะเอาไว้ใช้ลงโครนอสครับ คนเล่นใหม่เนี่ย ถ้าหาวิธีผ่านบอสโครนอสนะครับ ให้ปั้นแซนเดอร์แล้วใช้เป็น leader เลยครับ เพราะว่ามันเพิ่ม speed แล้วก็ลด AP มันไปเรื่อยๆครับ จะฟาร์มง่ายมากๆ เล่นคู่กับตัวอื่นที่ลด AP ก็ได้นะครับ ก็จะช่วยให้ผ่านได้ง่ายมากๆเลยผมมองว่ามันเป็นตัว key เลยอะตัวสำคัญเลยนะครับ ในการลงโคนอสโดยเฉพาะสำหรับมือใหม่ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ แล้วก็หอนะครับหอคอย 100 ชั้น หรือหอนรก 50 ชั้นเนี่ยก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้ดีด้วยนะครับ ก็เล่นคู่กับพวกทีมลด AP ทีม CC นะครับ ก็ถึงจะเป็น skill เดี่ยวแต่อย่างที่บอกว่ามันมี damage ในตัวนะครับไล่เก็บทีละตัวได้แถมลด AP ไปด้วย แต่ก็ต้องดูด้วยว่ามันชั้นนั้นมันแพ้ทางหรือเปล่า หรือว่ามอนมันกัน CC หรือเปล่านี่ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนดันลูกบาศก์นะครับก็ใช้ได้ดีเหมือนกันเนี่ยผมใช้ประจำเลย เรียกได้ว่าผมใช้แซนเดอร์ในการลงดันลูกบาศก์ตั้งแต่ชั้น 1 ผมเล่นใหม่ๆวันแรกนะครับ มาจนตอนเนี้ยผมลงชั้น 8 ผมก็ยังใช้แซนเดอร์อยู่นะครับก็ยังใช้แซนเดอร์อยู่ยังใช้ได้ดี ส่วน PVP นะครับแซนเดอร์เนี่ยจะเก่ง Guild War นะครับ Holo Battle นั่นเองนะครับมากกว่า Arena เพราะอะไรเพราะว่าแซนเดอร์เนี่ยมันเป็น skill เดี่ยวหมดเลย แล้วตัวที่เป็น skill เดี่ยวครับมันจะเก่ง Guild War มากกว่า Arena เสมอนะเพราะว่า Arena เนี่ยมันมีตั้ง 5 ตัวมานั่งตีทีละตัวจะครบ 5 ตัวใช่ไหมถ้ามาเทียบกันกับHolo Battle หรือ Guild War เนี่ยมันจะมีแค่ 3 ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บทีละตัวเนี่ยมีความสำคัญมากกว่าการใช้ skill หมู่นะครับบางทีมันเราเล่นแซนเดอร์ใน Arena มันไป stun หรือลด AP ตัวใดตัวหนึ่งมันอาจจะไม่ได้ผลสักเท่าไหร่ เพราะว่าตัวละครมันมีตั้ง 5 ตัว แล้วก็ทางนั้นเขาอาจจะ immune หรือว่าเขาอาจจะไวกว่าเราก็ได้ หรือเขาอาจจะถึกถึกมากๆ มันก็ค่อนข้างที่จะใช้งานยากนิดนึงใน rank สูงๆนะครับ แต่ว่าถ้า rank ต้นๆเนี่ยก็ยังพอใช้ได้นะแซนเดอร์นะครับ แต่อย่าง ถ้าแบบ 10 ขึ้น
A grain of sand can't escape the whirlwind.
ไปเงี้ยก็จะไม่ค่อยเจอแซนเดอร์แล้วนะครับ ไม่ค่อยเจอแซนเดอร์ใน arena แล้ว แต่ว่าถ้าเป็น Guild War เนี่ยผมมองว่าเหมาะ โดยเฉพาะทีมบุกนะ ทีมบุกเนี่ยเหมาะนะ เพราะว่ามันเก็บได้เรียงตัวเลย แล้วก็แถมลด AP แล้วก็ stun ด้วยเนี่ย ผมว่าเหมาะสุดๆ กับการลง Guild War ในทีมบุกนะ เพราะฉะนั้นแซนเดอร์เนี่ยเรียกได้ว่าลงได้ทุกอย่างในเกมนะครับ แต่ก็ต้อง mark ไว้นิดนึงว่าแซนเดอร์เนี่ยเหมาะกับทีม speed CC และลด AP นะครับ ถ้าเอาไปเล่นกับทีมถึกก็จะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ Stat ของแซนเดอร์แน่นอนนะครับ
A grain of sand can't escape the whirlwind.
อันดับ 1 คือ speed นะ speed ต้องมาก่อน เพราะว่าเราจะต้อง เล่นกับทีมที่เอาไว้ลด AP นะครับ แล้วก็ลด speed ฝ่ายตรงข้าม เพราะฉะนั้นตัวมันจะต้องไวพอสมควรที่จะวน turn กลับมาไวๆ เพื่อที่จะลด AP ฝ่ายตรงข้ามบ่อยๆ แล้วก็ทำ damage ได้บ่อยๆครับ speed คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของแซนเดอร์นะ ครับผมจะเรียงให้ตามนี้เลยนะ
A grain of sand can't escape.
เดี๋ยวผมจะเรียงให้เลยนะครับ อันดับ 2 ก็จะเป็นความแม่น กับ cri rate ครับผมให้ 2 อย่างเนี้ยพอๆกัน เพราะว่าอะไรเพราะว่าความแม่นแน่นอนครับทุก skill ของแซนเดอร์ต้องการความแม่นทั้งลด AP ลด speed stun ส่วน cri rate เนี่ยนะครับก็เอาไว้สำหรับ skill 2แล้วก็ทำ damage ครับเพราะว่า skill 2ถ้าติด
A grain of sand can't escape the whirlwind.
cri แซนเดอร์จะได้ buff speed 2 turn แล้วก็ cri rate เนี่ยเป็นตัวสำคัญที่ผมพูดประจำเลยว่าถ้าอยากให้ตัวไหนตีแรงนะครับ cri rate ต้องมาก่อนแล้ว cri damage ค่อยตามมานะครับถ้า cri damage เยอะแต่ว่า cri rate น้อยแล้วตีไม่ติด cri สักทีก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้น cri rate ต้อง มาแล้วจังหวะนี้ส่วน cri damage เนี่ยก็ให้ตามหลังมาติดๆเลยครับก็ให้ทำ cri damage ตามหลัง มา
A grain of sand can't escape the whirlwind.
นะครับแล้วค่อยตามด้วยพลังโจมตีนะครับพลังโจมตีก็ทิ้งไม่ได้นะถ้าพลังโจมตีน้อยเกินไปนะครับมันก็จะทำให้เวลาติด cri ก็ไม่แรงอยู่ดีนะครับแต่เอาเป็นว่าถ้าอยากจะให้แรงเนี่ยเน้น cri damage มาก่อนพลังโจมตีนะครับ ถ้าจะให้พูดกันตรงๆนะ speed แซนเดอร์นะครับค่อนข้างที่จะสูงเป็นอันดับต้นๆคือมันมีตัวที่ speed เริ่มต้น104หลายตัวแต่ถ้าเราไปนั่งดูจริงๆอ่ะตัวที่ speed สูงสุดณตอนนี้นะที่ผมอัดคลิปนะครับคือตอนนี้ speed สูงสุดอ่ะเป็น106ตัวที่ speed สูงสุดในเกมคือ106คือกาเบรียลนะครับ แล้วตัวที่ speed 104เนี่ยก็จะเป็นพวกตัว CC ตัวอะไรพวกเนี้ยตามหลังมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวพวกเนี้ยถือว่า speed สูงนะครับแล้วตัวมันต้องการ speed อยู่แล้ว อันนี้คือข้อดีของแซนเดอร์ครับคือมันมี speed ให้ค่อนข้างสูงแต่ข้อเสียคืออะไรครับข้อเสียคือตัวมันบางครับ ตัวมันบางแค่ไหนนะครับ เรียกได้ว่าคือถ้าจัดอันดับแบบ bottom three อ่ะไม่ใช่ top three นะ bottom three คือ 3อันดับล่าง
A grain of sand can't escape the whirlwind.
สุดอ่ะ แซนเดอร์จะอยู่ใน อันดับ3คือก่อนลองบวยนึกออกปะนี่คือตัวที่เลือดน้อยที่สุดในเกม3ตัวครับมาเลยตึงตึงตึง นี่ครับ3ตัวที่น้อยที่สุดในเกมณวันที่ผมอัดคลิปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแซนเดอร์เนี่ยมีจุดอ่อนเรื่องเลือดส่วนป้องกันเนี่ย952 ถือว่าเยอะไหมก็
A grain of sand can't escape the whirlwind.
ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็ไม่น้อยจนเกินไปนะผมมองว่าค่อนข้างจะกลางๆนะครับลองเทียบกับตัวอื่นดูก็ได้นะครับลองเทียบกับโคลอี้เนี่ยเห็นไหมโคลอี้น้อยน้อยมากๆ733นี่คือน้อยมากๆนะครับส่วนมากเนี่ยตัว damage เนี่ยป้องกันจะอยู่ที่ประมาณ800ถึง900นะครับ700นี่คือน้อยมากๆเดี๋ยวลองเทียบกับตัวอื่นดูก็ได้ครับ อย่างตัวนี้ 800นะ
I can't wait to see the new.
795นะครับ910เห็นป่ะว่าแซนเดอร์เนี่ยมีป้องกันที่ได้เปรียบกว่าตัว damage แล้วก็ตัว CC ทั่วๆไปนะครับแต่ว่าอาจจะไม่เท่าพวกแบบแท้งนะครับอย่างถ้าเป็นทอเนี่ย 1,200 นะครับถ้าเป็นเซรี่เนี่ย 963นะครับ
Time for some French horn practice.
ก็ประมาณนี้นะครับแซนเดอร์ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ
Back.
ถ้าเทียบกับทั้งเกมอ่ะคือกลางๆแต่ถ้าเทียบกับตัว CC ตัว damage ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงกว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะครับแต่ว่า อย่างที่บอกไปอ่ะเลือดมันต่ำแบบต่ำสุดขั้วเลยมันกลายเป็นว่าแซนเดอร์เนี่ยถ้าเทียบกับตัวที่เลือดเยอะกว่ามันแต่ป้องกันน้อยกว่ามันอ่ะตัวที่เลือดเยอะกว่ามันอ่ะจะยืนได้นานกว่า เราเอา op เลือดกับป้องกันมาเฉพาะเวลามันติดมาแบบไม่ตั้งใจอ่ะนึกออกปะคือเราจะหา op อื่นอ่ะแต่ให้มันติดมาบ้างเนี่ยก็โอเคพออุ่นใจแต่ไม่จำเป็นจะต้องหาอะไรมากมายเพราะว่าอย่างถ้าเรามันติดเลือดที่เป็นเปอร์เซ็นต์มาใช่ไหม มันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่อ่ะเพราะว่ามันเลือดตั้งต้นมันแค่ 10,500 นะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นถูกป่ะนะครับมันเป็น bottom three อ่ะมันเป็น bottom three เพราะฉะนั้นการที่มันติดเลือดเปอร์เซ็นต์มาเนี่ยมันจะไม่ค่อยคุ้มเท่ากับการที่เราไปลงแม่นลง speed ลง crit rate พวกนี้นะครับประมาณนี้โอเคจบเรื่อง stat ไปแล้วนะ ครับมาดูที่ของใส่ของใส่เนี่ยก็จะล้อไปกับ stat ที่ผมเพิ่งอธิบายไปนะครับแซนเดอร์นะครับจะต้องใส่เซต
A grain of sand can't escape the whirlwind.
speed เท่านั้นนะครับอย่าฝืนนะครับอย่าฝืนไปใส่แบบ เซตโจมตีเซต crit damage เนี่ยผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เล็กอย่างหนึ่งเวลาเราใส่เซต speed อ่ะมันได้ damage ด้วยไงเพราะว่าทั้ง3 skill อ่ะมันแรงตาม speed อยู่แล้วมันถ้าเราใส่ speed อ่ะมันก็กลายเป็นว่าเราได้ทั้ง speed ได้ทั้ง damage ไงคือตัวมันต้องมี damage ถูกแล้วนะครับแต่ว่าเน้น speed ดี กว่าไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าผู้เล่นที่เล่นไปกลางเกมหรือ
A grain of sand can't escape the whirlwind.
end game แล้วนะครับผมก็แนะนำว่าเป็น speed ยังไงก็ต้อง speed นะครับส่วน2ชิ้น ด้านหลังนะครับที่ผมใส่เนี่ยจะเป็นเซต แม่นยำเนาะนะครับแล้วก็ถ้าใครไม่อยากใส่ แม่นยำนะครับก็
A grain of sand can't escape the whirlwind.
สามารถไปใส่เซต Crit rate ได้ หรือว่าจะเป็นเซต immune ก็ได้แต่ว่าจริงๆเนี่ย immune อ่ะผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับแต่ผมขอพูดถึงคนที่จะลองใส่เซต immune ก่อนก็ได้นะครับว่าเวลาเราไป PVP หรือลง Guild War เนี่ยให้หาตัวเร่งเกรดมันถ้าใครที่มีคาร่านะครับก็ ใช้คาร่าขึ้นดึงขึ้นมาก็ได้นะครับจะได้ไม่ต้องมานั่งใส่เซต immune นะครับให้มันเสียเปล่าฟรีๆอ่ะนะแต่ถ้าใครไม่มีตัวที่แบบช่วยเร่ง
A grain of sand can't escape the whirlwind.
AP ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเวลาไปลงใน Guild War ถ้าเรากลัวมันจะช้าเกินไปแล้วโดนเปิดก่อนเราอาจจะใส่ immune เพื่อป้องกัน stun หรือแช่แข็งถูกป่ะแต่ในกรณีที่เรามั่นใจว่าเราไวกว่าฝ่ายตรงข้ามอ่ะ เราก็เอาตัว เร่ง AP ไปเลยแล้วก็แซนเดอร์ก็ไม่ต้องใส่
A grain of sand can't escape the whirlwind.
เซต immune นะก็ไปใส่ความแม่นยำแทนหรือไปใส่ crit rate ก็ได้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยในกรณีถ้าผมของผมอะถ้าผมใส่ crit rate อะ crit rate ผมจะเกิน 100% ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ผมแนะนำจริงๆนะผมแนะนำเป็น speed กับแม่นหรือ speed กับ crit rate ดีกว่านะครับ speed immune เนี่ยไม่ค่อยแนะนำอย่างแรงเนื่องจากว่า แซนเดอร์มันลง PVE ได้ด้วยและส่วนมากอะใช้ใน
A grain of sand can't escape the whirlwind.
PVE มากกว่า แล้วถ้าเราไปใส่ immune อ่ะมันกลายเป็นเราไปเน้นแต่ PVP ซึ่งมันไม่ใช่จุดสำคัญของเซนเดอร์ขนาดนั้นผมมองว่าผมให้เซนเดอร์อ่ะ PVE 70% PVP 30% เพราะฉะนั้นเราอย่าไปใส่ immune เลยมันเล่นได้แค่ PVP มันไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าใครแบบก็ไม่เป็นไร หรอกฉันใส่
A grain of sand can't escape the whirlwind.
immune ก็ลง PVE ได้เหมือนกันก็แล้วแต่ว่าเวลาใส่แม่นกับใส่ crit rate อ่ะมันได้ทั้ง PVE และ PVP ไงนึกออกปะเพราะฉะนั้นนะก็เลยแนะนำให้ใส่แม่น หรือ crit rate ทีนี้เนี่ยออฟหลักนะครับออฟหลักเนี่ยมันจะไปตามเซตที่เราใส่2ช่องหลังครับอย่างเช่น เอางี้ แซนเดอร์เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันจะต้องทำ cri สูงๆถ้า cri 100% เนี่ยยิ่งดีนะครับ cri 100% เนี่ยยิ่งดี ตัวมันอ่ะควรจะ cri สูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ถูกไหมทีนี้การที่เราทำ cri rate สูงๆใช่ไหมครับแปลว่าเราจะสูญเสีย cri damage จากช่อง 2 นี้ เพราะว่าช่อง 2 นี้เนี่ยออฟหลักมันจะเป็น cri rate กับ cri damage เราต้องเลือกว่าช่องเนี้ยจะให้ออฟหลักเป็น cri rate หรือ cri damage ถูกป่ะถ้าเราเลือก cri rate ปุ๊บเราจะมีโอกาสที่แซนเดอร์เราจะติด cri อ่ะสูงมากถูกป่ะเพราะว่าเนี่ยของผมมันเป็น cri rate 53% แล้วพอผมใส่ชิ้นนี้ไปปุ๊บเนี่ย cri rate อ่ะผมเกือบตัน 100% ถูกป่ะแต่ว่า cri damage ผมจะน้อยกับการใครที่เลือกช่องเนี้ยเป็น cri damage นะครับ cri rate ก็จะน้อยเพราะว่า cri rate จะหายไป 53% เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากให้แซนเดอร์เนี่ย cri rate สูงๆเอาแบบ ติด cri ชัวร์ๆเอาชัวร์ๆไว้ก่อนแล้วก็ skill 2เนี่ยได้ buff speed แน่นอนให้ใส่ชิ้นเนี่ย เป็น cri rate นะครับถ้าใครจะเอาชัวร์แล้วได้ buff speed ให้ใส่ชิ้นเนี่ยเป็น cri rate แล้ว2ช่องหลังอ่ะใส่แบบผมคือใส่เป็นเซตแมนนะครับแต่ใครก็ตามที่ อยากได้ damage มากกว่า ชิ้นนี้ออฟหลักให้ใส่ cri damage ครับแล้ว2ชิ้นหลังอ่ะให้ใส่ cri rate ผมจับคู่ให้แบบนี้แล้วกันนะเพราะว่าถ้าผมไม่ใส่ชิ้นที่2อ่ะเป็น cri rate ถ้าผมใส่ชิ้นนี้เป็น cri damage cri rate ผมจะหายไป 53% ถูกปะ เท่ากับผมก็ต้องไปหา cri rate จากเซตจากออฟเซตเนี่ยอีก20แล้วผมยังจะต้องหาจากออฟรองเพิ่มอีก30เพื่อให้ถึง 100% ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากๆถ้าเราไม่มีของ full จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมแนะนำว่าใครที่เล่นใหม่ๆหรือยังไม่มีของให้ใส่แซนเดอร์ cri rate นะครับออฟหลักเป็น cri rate แล้ว2ช่องหลังเป็นแม่นมันจะได้ cri rate ที่ใกล้เคียง100มากกว่าแล้วเอาชัวร์ดีกว่าแต่สำหรับใครที่มีของแล้วผมแนะนำให้ใส่ออฟหลักช่องที่2อ่ะเป็น cri damage แล้วหา cri rate จากออฟเซต2ช่องหลังแทนเราอาจจะได้ cri rate อยู่ที่ 70% แต่ว่า cri damage เราอ่ะอาจจะเกือบเกือบ300ก็เป็นไปได้อาจจะเกือบเกือบ300อย่างของผมเนี่ยมัน193ถูกปะ แต่ถ้าเราใส่เนี่ยเป็น cri damage อ่ะนะครับมันจะได้ cri damage เพิ่มมา 85% ถูกปะ 85% นี่ก็คือเยอะมากๆเรียกได้ว่าไงก็เกือบเกือบ300แน่ๆแต่ว่า cri rate อาจจะต่ำแบบต่ำโคตรๆถ้าผมเปลี่ยนชิ้นนี้ออกปุ๊บ แล้ว2ช่องหลังผมใส่เป็นเซต cri rate ใช่ไหม cri rate ผมก็จะเหลือ 63% ถ้าตีไม่ติด cri นี่คือ เหงาอะ <laughs> ยืนเหงาเลยนะแล้วก็ skill 2เนี่ยไม่ได้ buff speed ถ้าเราไม่ตีไม่ติด cri นะอันนี้ก็ต้องชั่งใจเอาไว้ผมถึงบอกว่าคนที่ของ full เท่านั้นถึงจะใส่ชิ้นที่2เนี่ยเป็น cri damage ออฟหลักเป็น cri damage แล้ว2ช่องหลังอะเป็น cri rate ต่อมาช่องที่4ช่องที่4เนี่ยอันเนี้ยใส่ได้2อย่างคือ Attack Bonus กับความแม่นนะให้เลือกเอาถ้าแม่นเราน้อยให้ใส่แม่น แต่ถ้าแม่นเราเยอะแล้วถ้าเราไปใส่ซ้ำอ่ะมันจะล้น ก็ให้ใส่ ATK Bonus ไปนะครับ ช่องนี้เนี่ยถ้าเราใส่ของ6ดาวแม่นจะอยู่ที่ 53% เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ลองดูครับ ถ้าเราใส่ช่องที่ 4 แล้วมันบวกความแม่นยำมา 53% แล้วมันล้นก็อย่าใส่ ต่อมาสุดท้ายนะครับ ออฟหลักของช่องที่ 6 ก็แน่นอนครับต้องเป็น speed ทุกคนต้องหาให้ได้ครับ <laughs> มันเป็นสัจธรรมของแซนเดอร์ว่าทุกคนจะต้องใส่ตรงนี้เป็นออฟหลักอ่ะเป็น speed นะครับถ้าอันนี้เป็นของ 6 ดาว speed จะอยู่ที่ 45 ครับ แต่ของผมเป็น 5 ดาว speed 40 ถ้าใครที่เล่นใหม่แบบใหม่มากๆ วันแรก 2 วันแรกเนี่ยไม่มีของนะครับ ก็ใส่อะไรไปก็ได้อะเท่าที่มีนะครับ ใส่เป็น ATK โบนัสก็ได้นะครับ หรือไม่มีอะไรก็โยนโยนให้มันไปก่อนแล้วกัน แต่ว่าให้มันได้ออฟเซตไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครเล่นใหม่จริงๆ ก็ประมาณนี้ครับของเซนเดอร์จะไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก แต่ก็อย่างที่บอกว่าให้balance ระหว่าง crit rate กับ crit damage ครับ crit rate ใกล้เคียง 100 นะครับ ก็อาจจะตีเบาลงนิดนึง เพราะว่า crit damage น้อย แต่ถ้าใครจะเอา crit damage เยอะนะครับ ก็อาจจะต้องเสี่ยงนิดนึงก็ลด crit rate จะต้องลดลง มานะครับ
A grain of sand can't escape the whirlwind.
ถ้า ใครแบบใส่ของ crit damage แล้วแบบไปตีบวกลง crit rate เยอะๆอันนี้ก็ยินดีด้วยครับ คุณอาจจะได้แซนเดอร์ที่ crit rate 100%แล้ว crit damage เนี่ยเกือบเกือบ300 อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะ อันนี้เป็นไปได้นะครับ อยู่ที่ดวง ขอให้ทุกคนโชคดีกับการตีบวกของ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาแซนเดอร์ไปรีวิวการใช้งานนะครับ โดยผมจะลงในโหมดเนื้อเรื่องนะครับ ด่าน 12-8 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปลงบอสโครนอส auto ให้ดู แล้วก็ด่านลูกบาศก์ระดับ 8 นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ แล้วก็เดี๋ยวไปดูรีวิวการใช้งานเหมือนเดิม ถ้ามีอะไรผมจะขึ้นไว้ด้านข้างนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ติดตาม แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
A sea breeze. Time for a shanty.
Behold, this is real power.
Warning, and get ready.
The moment of truth.